สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาดามจอยกันที่ช่องของมาดามจอยไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้มาดามจอยจะมาทำการพยากรณ์ดวงรายเดือนสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ 2563 นี้นะคะ มาดามจอยบอกก่อนว่าการพยากรณ์ในครั้งนี้มาดามจอยมาในรูปแบบ guideline ซึ่งยังไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใดและบุคคลหนึ่ง ในที่นี้อาจจะมีถูกมากถูกน้อยหรือฉิวเฉียด หรืออาจจะมีการที่ว่าการพยากรณ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นการที่มีส่วนที่ใกล้เคียงกับท่านในบางหัวข้อ หรืออาจจะทั้งหมดก็เป็นไปได้ และนอกจากนี้นะคะ การดูดวงในครั้งนี้สำหรับผู้ที่เกิดในทั้ง 7 วันนี้ มาดามจอยขออยากจะบอกกับทุกท่านว่าเวลาจะเข้ามาดูการพยากรณ์ในครั้งนี้ ให้คำนวณตามวันเวลาของโหราศาสตร์ ซึ่งไม่ใช่ตามวันเวลาของ ใบเกิด ในที่นี้ตามโหราศาสตร์ก็เหมือนกับที่ว่ามาดามจะอยากจะยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราเกิดในวันอาทิตย์ตอนตี 3ซึ่งตามของ ใบเกิดจะเป็นเวลาของวันจันทร์ ซึ่งเลยเที่ยงคืนแล้วก็จะเป็นวันจันทร์ แต่ตามโหราศาสตร์เราจะเอา6 โมงเช้า ของวันอาทิตย์ชนกับ6 โมงชนกับตี 5:59 ก็คือหมุนไปอีกทีหนึ่ง6 โมงเช้าเกือบจะถึง6 โมงเช้าวันจันทร์อีกวันหนึ่งนั่นเองนะคะ นั้นนะถ้าตอนนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วแล้วอาจจะยังไม่ใช่ตรงวันกับของท่าน แล้วก็ อาจจะดูจากที่มาดามจอยพูด ก็ลองกลับไปดูคลิปวันที่ตรงกับท่าน และนอกจากนี้คือถ้าเราไม่รู้จัก เวลา ก็สามารถที่จะดูในวันนั้นๆได้เช่นกันค่ะ เหมือนกับว่าท่านรู้แค่วันอาทิตย์จันทร์อังคารอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้เวลาก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสก็ดูในวันนั้นได้เช่นกัน แต่ในส่วนที่ของมาดามที่จอยพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาในที่นี้เข้ามา เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ทำให้ท่านมีความชัดเจนในการฟังคำพยากรณ์ในที่นี้มากขึ้นกว่าเดิม และนอกจากนี้นะคะ การพยากรณ์ในครั้งนี้ก่อนที่จะเข้ารับฟังคำพยากรณ์ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดไลค์และยังไม่ได้กดถูกใจหรือรวมแชร์ให้กับมาดามจอยนะคะ รบกวนช่วยกดด้วย เนื่องจากไม่อยากจะให้ท่านพลาด เกี่ยวกับช่อง YouTube ที่มาดามจอยกำลังทำนี้ที่มีสาระบ้าง มีไลฟ์สไตล์บ้าง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องดวงที่ท่านชอบ รวมถึงเร็วๆนี้มาดามจอยจะมีการ stream สดให้กับหลายๆคนที่ชอบการดูดวงเพื่อที่จะเข้ามาถามปัญหา เพื่อที่จะ คลายใจเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านอยากจะรู้มากกว่านี้ด้วยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ มาดามจอยจะใช้ในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยศาสตร์มหาทักษาดวงยามเทวดาค่ะซึ่งในศาสตร์นี้มาดามจะมีการพยากรณ์เกี่ยวกับการเงินการงานความรักสุขภาพรวมถึงการเสริมดวงประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเช่นกันค่ะอยากจะบอกว่าการเสริมดวงนี้ในเคล็ดลับที่มาดามจอยกำลังบอกนี้ไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะดวงดีหรือดวงไม่ดีแต่ถ้าดวงดีอยู่แล้วการเสริมเข้าไปมันก็จะทำให้ท่านมีโอกาสแล้วก็มี ความโชคดีของท่านที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าท่านดวงไม่ดีท่านเสริมเข้าไปมันอาจจะช่วยได้ในบางจุดแต่อาจจะยังไม่ได้ 100% เนื่องจากว่าการพยากรณ์เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันแบบส่วนตัวยังไม่ได้มีวันเดือนปีหรือยังไม่ได้มีสัญญาณสื่อกันเข้ามาแบบ 100% มันก็อาจจะทำได้ช่วยแค่ ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่ใช่แบบ 100% อย่างที่ท่านต้องการนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้ก็ไม่อยากจะให้คลิปนี้เป็นการยืดยาวของเวลาเราก็มาดูดวงกันดีกว่าว่าเดือนนี้การงานการเงิน ความรักสุขภาพ รวมถึงเคล็ดลับที่คุณจะได้ไปคืออะไร ไปกันเลยค่ะ ในเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดกับเรื่องงานกันก่อนเลยเนาะงานในเดือนนี้เพื่อนๆมักมีความมุ่งมั่นในการทำงานที่เพิ่มขึ้นมีความขยันแข็งแข็งที่มากขึ้นกว่าเดิมนะสิ่งนั้นที่จะทำผลตอบแทนมักไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่และนอกจากนี้เดือนนี้ค่อนข้างมีหลากหลายอย่างที่เพื่อนๆมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำใหม่ที่อยากจะริเริ่มใหม่แต่ในบางครั้งก็ไม่เอื้ออำนวยแบบว่า ไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดอะคิดว่าไอ้นู่นก็อยากลงทุนไอ้นี่ก็อยากลงทุนไอ้นั่นก็น่าจะใช่ไอ้นี่ก็น่าจะใช่น่าจะมีคนเข้ามาสนับสนุนในบางครั้งมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่วางแผนไว้ และนอกเหนือจากนี้นะคะเดือนนี้มาดามจอยแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าสิ่งที่จะลงทุนเพิ่มมันจะได้และไม่คุ้มเสียมันอาจจะไม่ได้กำไรมากมายอย่างที่เราคิดนั่นเอง และก็นอกจากนี้นะคะก่อนที่เพื่อนๆจะรับปากรับคำกับใครไว้หรือจะรับงานใหม่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ควรที่จะคิดและก็ไต่ตองก่อนว่าสิ่งนั้นน่ะเราจะทำเสร็จตามกำหนดไหมสิ่งนั้นเราจะทำได้ไหมสิ่งนั้นเราจะโอเคไหมหรือสิ่งนั้นจะคุ้มค่ากับรายได้ที่เราจะได้ไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ว่ารับปากใครแล้วก็ไม่อยากจะให้เสียคำพูด แล้วก็จะทำให้เราอะไม่มีเครดิตตรงนั้นเกิดขึ้นมา สรุปแล้วกลายเป็นว่าเราจะทุกข์กับสิ่งที่เรา ไม่ได้ตั้งใจที่จะรับปากหรือไม่ตั้งใจที่ว่าจะให้ผิดคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมาดามจอยก็เลยอยากแนะนำตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่างานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยราบรื่นในตลอดทั้งเดือนเนาะว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเรื่องการเงินกันค่ะว่าการเงินในเดือนนี้ของเพื่อนๆจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องการเงินกันนะคะการเงินในเดือนนี้เนาะท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหมุนเงินเก่งมาก แล้วก็ใช้จ่ายเก่งพอๆกับการหมุนเงินด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันมีทางรั่วหลายทางไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์ที่อยากจะได้อยากจะซื้ออยากจะจับจ่ายใช้สอยหรือแม้แต่อารมณ์ที่มีความอยากสวยอยากงามหรือแม้แต่สุขภาพที่อาจจะต้องหมดเงินไปจากตรงนี้เนาะเรื่องอาจจะเป็นเกี่ยวกับ สุขภาพของเราหรือสุขภาพของคนรอบข้างด้วยก็ได้ค่ะนั้นไม่ว่าเราจะหมุนเงินมาได้เพียงใดมันก็จะมีทางออกนั้นถ้าเรามาหาวิธีแก้การลอยรั่วของเงินของในเดือนนี้ก็คือ ท่านจะต้องเป็นคนที่มีสติในการใช้เงินที่มากขึ้นมีการทบทวนในการใช้เงินที่มากขึ้นอย่าหวั่นไหวกับสิ่งต่างๆรอบข้างที่เข้ามา รอบข้างที่เข้ามาในที่นี้หมายถึงว่าถ้าท่านจะจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับการเงินดูก่อนว่าสิ่งนั้นควรจะเป็นที่เราจะจำเป็นที่ต้องจ่ายไปไหมในบางครั้งเพื่อนๆอาจจะจ่ายไปโดยที่ว่าตามอารมณ์มันไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายแต่จ่ายไป มันก็จะทำให้เงินไม่พอใช้นั่นเองเหมือนกับว่าทำงานเท่าไหร่มีความเหนื่อยเท่าไหร่แต่เงินในเดือนนี้กลับไม่พอก็กลายจะเป็นว่าทำไมเงินไม่พอใช้ทำไมเราถึงสะดุดทำไมเราไม่มีทำไมเงินเดือนนี้ถึงขาดนี่นะคะคือที่มารู้แล้วนะคะก็ ควรจะป้องกันไว้อย่าเผลอเรอนะไม่งั้นเดี๋ยวเดือนหน้าท่านอาจจะช็อตได้ก็ได้นะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องความรักกันค่ะว่าความรักของท่านในเดือนนี้จะเป็นยังไง เราจะมาพูดถึงเรื่องความรักกันนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่กันก่อนเนาะสำหรับ คนที่มีคู่ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญได้รับสิ่งของหรืออะไรเซอร์ไพรส์จากคนรักนั่นเองและนอกจากนี้นะคะคนรัก ที่ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกเขาก็จะเป็นคนโรแมนติกมากขึ้นหรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยใส่ใจเราเดือนนี้เขาก็จะใส่ใจเราเป็นพิเศษหรือแม้กระทั่งคนที่เขาใส่ใจเราอยู่แล้วก็จะใส่ใจเราเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนาะเหมือนกับว่าเดือนนี้เรามีเสน่ห์ไง เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยแฟนเราสวยภรรยาเราสวยนู่นนี่นั่นทำให้เขาดูแล้วแบบว่าอยากอยู่ใกล้ชิดเรามากขึ้นกว่าเดิม แล้วถ้าเราไปพูดถึงคน ไปพูดถึงคนโสดเกี่ยวกับเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้นะคะ จะเจอคนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะ เป็นคนภูมิฐาน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้หรือการพูดการจา เขาจะเป็นคนที่ออกจากค่อนข้างเนียบๆดูแลเอาใจใส่เรา และอยากอยู่ใกล้ชิดเราเป็นพิเศษ เรียกว่าคนนั้นอาจจะไม่ได้แสดงตัวตนว่าเขาชอบเราเลย แต่เขาอาจจะทำกิริยาเหมือนกับว่า ให้เราแบบมีความสงสัยว่าเขาเป็นอะไร คนนี้เขาจะจีบเราหรอ หรือเขาเป็นอะไรเขาใส่ใจเราเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าทุกๆครั้งที่เจอกัน นะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านสุขภาพกันสำหรับสุขภาพในเดือนนี้ท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาถึงเรื่องด้านสุขภาพกัน มาดามจอยอยากจะบอกว่า ให้ทุกท่านนะคะ ควรระมัดระวังเกี่ยวกับด้านสุขภาพ เลือดตกยางออก พลัดตกจากที่สูง รวมถึงปวดข้อไม้ข้อมือ ปวดข้อตามต่างๆ ข้อไม้ข้อมือก็อาจจะเสื่อมได้ แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับของมีดคม หรืออาจจะ ขับรถแล้วก็ชนหรืออะไรอย่างเงี้ย ควรระมัดระวังตรงนี้เป็นไว้เป็นพิเศษ แล้วว่าแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเกี่ยวกับ เรื่องการเสริมดวงกัน เพื่อที่จะเสริมดวงว่าดวงเดือนเนี้ยเราควรจะเสริมแบบไหนเพื่อที่จะมาช่วยเรื่องสุขภาพความรักการงานการเงินกันเนาะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงการเสริมบุญบารมีเราสำหรับในเดือนนี้เนาะ รวมถึงการซื้อหวยด้วย นั้นเราก็มาเริ่มกันก่อนเลยสำหรับการทำบุญเพื่อเสริมดวงบารมีเราก่อนที่จะไปซื้อหวยนั่นเอง มาดามจอยขอแนะนำว่าการเสริมบุญบารมีของเราในเดือนนี้นะคะ อยากจะให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับไม้เลื้อยอาหารที่เกี่ยวกับไม้เลื้อยไม่ว่าจะเป็นฟักทองแตงโมอะไรพวกเนี้ย รวมถึงแต่พวกนี้ต้องทำการปรุงสุกก่อนนะ รวมถึงว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ต่างประเทศอย่างมาดามจอยเนี่ยอยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะทำบุญได้สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระได้ด้วยเช่นกัน การสวดมนต์ไหว้พระแผ่ส่วนกุศลและเมตตาจะช่วยเป็นช่องทางหนึ่งได้เช่นกัน เพราะว่าจะเป็นทำให้สิ่งที่เราติดขัดเนี่ยเขาจะช่วยเปิดทางให้กับเราไม่มากก็น้อยก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย และนอกจากนี้นะคะ ถามว่าเดือนนี้ท่านควรที่จะเสริมสีบารมีให้ท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าการแต่งผมหรือทำเล็บหรือจะเป็นอะไรของกระจุกกระจิกที่มีติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะเสริมสีได้เป็นสีส้มโทนส้มๆอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยให้ เสริมในด้านการเงินเข้ามา เพราะว่าเดือนนี้ของท่านน่ะ การเงินจะค่อนข้างติดขัดคำว่าติดขัดคือหาได้เท่าไหร่ก็จะไม่พอใช้นั่นเอง ก็เสริมให้มันพอใช้กันขึ้นมาเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ถ้าท่านชอบเล่นหวยหรือซื้อลอตเตอรี่นั่นเอง มาดามจอยแนะนำให้ซื้อกับผู้ชายที่มีรูปร่างออกจากสันทัดเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้อ้วน แล้วก็ไม่ได้ผอมจนเกินไปเนาะ เขาเรียกรูปร่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ สีออกจะค่อนข้างจะเป็นสีผิว ออกจะเป็นสีโทนๆ ไม่ขาวแล้วก็ไม่ดำเลย เป็นสีออกกลางๆ เขาเรียกสีผิวสี ผิวแทนนะคะ ลองดูเนาะ ถ้าท่านเจอคนนี้ในวันพฤหัสบดี เขาคนนั้นจะเป็นคนที่จะนำโชคดีมาให้กับท่านค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อย่าเพิ่งมุ่งไปแต่เล่นลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นลอตเตอรี่มาแต่เราไม่ขยันเก็บเงิน มันก็จะไม่ช่วยอะไรเราได้มากนะคะ เอาให้เล่นแค่เป็นพอ หอมปากหอมคอ พอดิบพอดีพองามก็พอเนาะ ว่าแล้วในวันนี้มาดามจอยก็ทำการพยากรณ์เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของมาดามจอยยันจบคลิปวิดีโอนี้รวมถึงทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับมาดามจอยด้วยค่ะ คุณทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ